น้องน่ารักมากวีน่ารักมาก
Nuania
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้ วันนี้นะคะเนี่ยมาทำ reaction นะคะเพลงใหม่ของ BTS การทำคลิปครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่จะทำ reaction เพลงของ BTS นะคะทุกคนปกติอะเนี่ยทำไม่ทันนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับมือใหม่ของ BTS นะคะทุกคนก็เลยมีโอกาสนะคะได้มาทำ reaction เป็นเพลงนี้เพลงแรกก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำ reaction ของ BTS บ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นของ Music Video Comeback นะคะทำเป็นในส่วนของแบบเนี่ยจะไม่เขินแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสแล้วค่ะทุกคนจะได้มานั่งดูนะคะเพลงใหม่ MV Comeback นะคะของ BTS ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเพลงอะ Comeback MV มาตอน 11 โมงของประเทศไทยใช่ไหมตอนแรกเนี่ยแผนว่าเนี่ยตื่น 9 โมงแต่ปรากฏว่าเนี่ยดูอีกทีก็คือตอนประมาณเที่ยงครึ่งนะคะทุกคนไม่ยอมตื่นคลิป MV เนี่ยออกมาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะวิวอะทุกคน22 ล้านวิวคือแบบ สุดปังมากค่ะบังทันเดี๋ยวนี้จะมีข่าวดีนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะใครที่ชอบดูช่องของเนียใน part ของเนียจะไม่เขินนะคะรอดูตอนจบนะคะว่าเนียจะประกาศว่าจะทำเดี๋ยวอุบอีกก่อนอยากจะบอกก่อนว่าเนียเป็น main ของวีนะคะทุกคน แล้วเนี่ยเห็น teaser ไปแล้วด้วยนะคะมีความแบบเป็นดิสโก้อะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยเป็นคนชอบเพลงแนวแจ๊สแนวดิสโก้อยู่แล้วนะคะทุกคนก็มาลุยกันเลยค่ะนี่มีอุปกรณ์นะคะทุกคนหนึ่งเลยคือยาดมค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากได้แท่งไฟมากๆเดี๋ยวมีโอกาสอยากจะซื้อนะคะนี่ก็เลยมีสิ่งนี้แทนค่ะทุกคน เผื่อได้ใช้นะคะทุกคนแบบว่าแอนนายา โอเคมาเริ่มกันนะคะทุกคนไป จะบอกว่าชอบหูฟังที่suga น่ารัก jimin น่ะ
In the stars tonight.
โอ้ยกินนม อยากเป็นนมอ่ะ <laughs> โอ้ยเช็ดปากด้วย jungkook แบบ
Let's rock and roll.
ลูกนี้มันเด็กเมกาเนาะแบบเด็กเมกาแบบมีห้องใกล้หลังคาอะไรอย่างเงี้ย
Stone. Sing song when I'm walking home. Jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone. Nice tea.
มือสั่น RM จะบอกว่า RM ผมสีนี้หล่อมาก I love ผู้ชายผมฟ้า เชียว เพลงนี้น่ารักอ่ะชอบ เอ้ย jungkook น่ารัก บังทันเป็นคนตลกเนาะเอาจริงปะแต่ละอย่าง คือตลกอ่ะ น้องน่ารักมาก <laughs> เออน่ารักน่ารักน่ารัก เออหนูชอบวีอ่ะหนูชอบเขาอ่ะชอบเขามากเลยอ่ะแบบวีน่ารักมาก อยากให้วีทำผมสีเดียวกับ RM อ่ะคือแบบ ฉันก็จะแบบ ชอบวีตอนผมฟ้า เออ jimin น่ารัก เออชอบ jungkook ผมทรงนี้มากเลยแบบผมแบบแสกกลางอะน่ารักโอ้ยวีชุดนี้น่ารักเหมือนแบบคุณชายฉันอยากเป็นพจมานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เออ ตลกอะ <laughs> มันทันน่ารักเนาะแต่ละคนแบบ ท่าทางโคตรน่ารัก อันนี้พี่จินใช่ไหมพี่จิน ชอบพี่จินผมทรงนี้เหมือนกัน ปากสวยใช่ <laughs> น่ารัก <gasps> โอ้โหชอบมันเป็นแบบดิสโก้ I love I am bad boy มาก I love I am แบบทรงเมื่อกี้ปัดขึ้นคือแบบ bad boy I love ชอบต่างหู jimin นะ ไปหาซื้อใส่ดีกว่า <laughs> เอ้ยเพลงน่ารักอะเพลงแบบดูฟังได้ชิวๆเรื่อยๆเนาะ ปากสวยจริงปากสวยมากเลยอะ พี่จินปากสวยมาก เพิ่งมานั่งสังเกต เออใครหมุนนะเมื่อกี้หมุนติ้วติ้วติ้วเลยอะโคตรเท่ มองไม่ทัน เป็นเพลงที่แบบสามารถฟังได้เรื่อยๆนะเพลงน่ารัก เห็นพี่วีเปิดเสื้อเมื่อกี้ไหม คือไม่อยากจะโพสนะแต่ว่าแบบ ขอย้อนหน่อยขอย้อนหน่อยขอย้อนหน่อยแป๊บนึงเปิดเสื้อแล้วเห็นพุงแค่เห็นพุงก็สุขใจจริงๆแค่เห็นพุงก็เซ็กซี่แล้วซูมซูมสวีทุกคนน่ารักทุกคนออกมาเป็นแนวแบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยจบไปแล้วนะคะการ reaction เป็นการ reaction ครั้งแรกของเพลง BTS ของเนียเลยนะคะตื่นเต้นมากๆเลยอะเนี่ย เริ่มเป็นแฟนคลับของบังทันนะคะตั้งแต่เพลง On แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยฟังเพลงของ BTS มาแล้วแต่ว่าไม่ได้ติดตามว่าดูว่าแบบวงนี้มีเป็นยังไงมีสมาชิกเป็นใครบ้างนะคะตามก็คือตั้งแต่เพลง On นะคะรู้สึกว่าแบบทุกคนมี character ที่น่ารักนะคะแล้วเนี่ยก็ชอบการทำคลิป reaction ดูคลิปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาประกาศนะคะทุกคนว่าเนียจะทำเนียจะไม่เขิน EP 3 นะคะทุกคน เนียต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ชอบเนียทำคลิปเนียจะไม่เขินนะคะตอนแรกว่าจะทำแค่ EP แต่ปรากฏว่ามี EP 2 แล้วแล้วก็มี EP 3 ต่อเพราะว่าน้องๆขอกันมาเยอะๆมากๆเลยเนี่ยก็เลยดีใจมากๆเลยนะคะที่เนี่ยจะมีโอกาสได้ทำคลิปเนียจะไม่เขิน EP 3 เรือที่เนียจะทำนั่นก็คือ Yoon มินนะคะ เรือนี้คนคอมเมนต์เยอะมากๆนะคะในคลิปเนี้ยจะไม่เขิน EP 2เนี่ยก็เลยเลือกเรือนี้มานะคะสำหรับการทำเนี่ยจะไม่เขิน EP 3 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโพสต์นะคะโพสต์นี้นะคะในเพจ Facebook ของเนียนะคะเพื่อจะให้ทุกคนนะคะส่งคลิปเรือนี้มาให้เนียนะคะเนียจะเลือกนะคะแล้วก็มาทำคลิปเนียจะไม่เขิน EP 3 ค่ะทุกคนตอนที่ทำ EP 2 นะคะเรือกุ๊กวีเนี่ยมีแต่คนคอมเมนต์ว่าพี่เนียมันมีแรงกว่านี้มีเขินกว่านี้เนียก็เลยคิดว่าแม่ๆของเรือ Yoon มินคะเนี่ยขอคลิปที่แบบสุดปังจริงๆแบบดูเนี่ยต้องแบบเขินนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะเจอกันที่เนียจะไม่เขิน EP 3 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะไปไลค์จ้าลาจ้าจัดจ้าจัดเดี๋ยวไปปั่นวิวเพิ่มค่ะเดี๋ยวไปฟังให้10 รอบ
'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring.